วัสดีครับ
สวัสดีครับมาพ้ออีกแล้วนะครับมื้อนี้ได้ส้มตำใส่หมึกกระดองส้มตำหมึกกระดองตำซั่วหมึกกระดองนั่นล่ะมาเด้อครับแซ่บๆกันพี่
แซ่บๆไหมครับ
<laughs> มันสับสน
หนวดยังไงนะ
บูอ้วนนะว่าหนวดนะตำซั่วหมึกกระดอง
อืม กรอบ
กรอบอย่างเพิ่มบ่เหนียวนี่เส้น
อืม ตอนแรกนึกว่าจะเหนียว
มันเหนียวมันกรอบกรุบๆเลย
ผมไม่ได้ใส่
สิผมคนต่ำนี่แหละ ผมหล่น ผมร่วง ผมแม่หล่น
พี่มาได้ดิด
มีเลือดดิดพร้อม
อืม ใส่กับยอดผักขาพอดี บ่ต้องใส่สะตอยาก <laughs> กินเดียวกัน
กินคือกันเลย คำเดียวบ่ได้ต้องมีกัดครึ่ง มันหนวดใหญ่
สงสัยเป็นหมึกตัวผู้นะเฟรมเนาะมีหนวดส่วนเลย
<laughs> หมึกตัวผู้เด้ครับ
ตัวผู้มีหนวด
พี่เส้น อยู่ข้างล่าง
หนวดปลาหมึกทับเบิด
ยอดอ่อนทานตะวัน โอ้ บีบตาได้เพิ่ม <laughs> ลืมเห็นแคบหมูนี่
นึกว่าเห็นแล้ว
ถ้าไม่เห็นเลยแบบ <laughs> พักมันบัง
มันกินไปบักหลายเส้นนะ คำใหญ่ๆ
<laughs>
อืม กรอบแรงจอ หนวดง่ายทะ
หนวดอ้วนๆเลย
หนวดใหญ่ต้องยำโดนจักหน่อย
<laughs> ระวังพันคอ เส้นยาวอ่ะ
ยาวสุดแขนสุดขา
ปากแดงจึ่งครึ่งเลย <coughs> นี่หนวดนี่ก็แซ่บไปเพื่อน หนวดนี่มัน
หนวดน้อย
หนวดยาวๆ แซ่บเกลี้ยงเลย เหลือเลยเนาะพี่
สงสัยคุณพ่อแซ่บ
แซ่บ ค้างเสร็จค้างเลยทิชชู่
มันเดี๋ยวไปเห็นนะ
<laughs> แดงจึ่งครึ่ง ไปบัดนี้ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ไว้พ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ